ที่อะไรมาเตือนกูวะ เออสวัสดีครับพวกผมมาร์คทีวีนะครับผมผมจะมาเล่นมาครับสกายบอลไม่รู้เรียกงั้นเปล่า เออ รอก่อน ชิบไก่ คนเมื่อไหร่จะเข้ามาวะเนี่ย สามสิบนาทีรอไป อ่ะสวัสดีสตีฟ ดูดิ คุณกินอะไรมาโอ้โหดูกระโดด โอ้โห บ้าครับบ้า รับจากดไลค์มาที่ผมคอมเมนต์ นะครับผม เอ้าอันนี้ก็เป็นอีกคนนึง โอ้ชีวิต ชีวิตรันทดซะจริงๆ มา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  ไปละไปละไปละ ไปละ เฮียไม่ทันเขาชิบหายแล้วโอ้ยโดนแย่งหมดเลย ไอ้นี่กล่องว่าง โอ้โห เฮ้ยชิบหายลืมหยิบขวานเฮ้ยอย่าเอาไปนุ้ยชิบกูได้ ไปละ ฟาร์มแป๊บ แล้วเราคอยตีแบบนี้ดีกว่า เก็บกล่องก่อน โอ้ยหมวกเหล็กมา หมวกโซ่หมวกโซ่ ใครเดินมากูฟาดหน้าเละเลย กระโดด โอ้ มึงทำเชี่ยอะไรอ่ะโอ้โหกูนี่สตันเลย เฮ้ยมานี่เลยดิ กูไปบวกด้วยไป เฮ้ยเพื่อน บวกบวกบวกชิบหายบวกไม่โดนไปแล้วกู กูวิ่งมาทำไมเนี่ยเฮ้ย อะไรของกูวะ ไอ้เหี้ย ใครมันกรีดหน้าบ้านกูวะ ไปกรีดที่อื่นได้ไหม ไปแล้ว อุ้ยเหี้ยตีนอยู่ตรงนั้น ไม่ขออภัยกับในคำหยาบนะครับ ผมคนพูดงี้อยู่แล้วติดปาก เล็กเล็ก เล็ก เล็ก ตายไปดิตายไปตายไปตีสองทีมจะกูจะให้มึงตายเหรอเนี่ย โอ้อะไรวะเบี่ยงเรียบร้อย โอ้โหพี่มาร์คมันเก่งสุดๆใส่ชุดแป๊บ เฮ้ย เหล็ก หมวก ไปแล้วที่หมดแต่ฟาร์ม แต่เด้อ เอาว่าไงล่ะจ๊ะ ว่าไงล่ะจ๊ะ ขวานขวานเหรอจ๊ะเรียบร้อยแตกไปหนึ่ง แตกไปสองนี่โอ้อะไรกูเนี่ยชิบหาย เฮ้ยใครแอบใครแอบ ใครแอบ แอบก็แตกไป เก็บหมดครับเก็บหมด ทำอะไรทำอะไร ทำอะไรทำอะไรทำอะไรก็แตกไป เฮ้ยเฮ้ยถึกจังวะ เฮ้ยถึกจังวะเฮ้ยถึกจังวะ เรียบร้อยสิครับผม โอ้โหจังหวะนี้ คิวไปได้แล้วกี่ตัวกูลืมนับเอาชิบหาย ลองเช็คแบบโอ้โหดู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 ไอ้ยี่กูกินแล้วมันมาลดมา ถ้ากูกินแล้วนะกูสตันเลย เจอ คลิปกายกล่อง โอ้มีแต่อะไรก็ไม่รู้ ประตูเปิดไงวะ มาละ กูไปละ เข้ามาใหม่วะนะเข้ามาตีมันเฉย ไอ้เหี้ยพูดเองไอ้นี่เองโอ้ชิบหายพูดเองตอบโจทย์เองอะไรกูกู กูฟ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 ูถวยถวยถวย เหลือห้านาที ไปไปไป ไป ไป เมื่อกี้เห็นเหลืองๆไปไหนล่ะ เมื่อกี้เห็นมีเหลืองเห็นมีเหลือง โอ้ยอยู่สักไกลเลย ตามเขาไปครับตามเขาไป ดูท่านี่ มาครับนี่แม่งจะบักหิวเนี่ยอยู่ดีๆกูหิวไปครึ่งหลอดเลยแม่งหิวก็ไม่ให้กูเห็นด้วยนะว่าหิว ว้า ตายหาตายโหง ใกล้ถึงจุดหมาย อ้าวเดี๋ยวแผนซ้อนแผนหรอกไอ้หนู ไอ้หนู มานี่มานี่ ไอ้หนู ไอ้หนูตายไปอุ้ยอุ้ยอุ้ย enchant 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 โอ้ย enchant โอ้ ตายไปดิ ไปไหนแล้ว อ่ะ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 หนีหนี หนีหนี เฮ้ยมานี่ก่อน โอ้แม่งกินแม่งกิน ตบตายไปดิโอ้โห สุดยอดครับจังหวะนี้ เรียบร้อย คิดว่าของกูเต็ม เหี้ยของเต็มไอ้เหี้ยทำไมกล่องเปิดไม่ได้ กูเจ้าดาบกูเจ้าดาบ เออเจ้าดาบ โยนทิ้งไปเอาเสื้อมาไหม กูจะเอาดาบมีดาบมีดาบให้กูไหม เฮ้ยได้แล้วมึงจะโยนดาบพ่อมึงเลย ดาบ เหี้ยกำลังกดเลยไปแล้ว ไอ้เหี้ยกูไม่เอาก็ได้วะ หิวตายชิบหายแล้วกี่นาทีวะเมื่อกี้ลืมดู อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ย ตัวเหี้ยอะไรกัดบัว ไปไหนกันหมดจ้า อดเลยดาบ มันเอ็นชาร์จได้ไงวะ กูเล่นมายังไม่เคยเอ้ย อะไรอะไรเรื่อง มาดิเอ้ยเก็บว่ะ ทำไรจ้ะหนูจ๋า ทำไรจ๊ะ ทำไรทำไร อือหือ โอ้ยโอ้โหแตกไปเฮ้ยมีเพชรมันไม่ใช่ว่ะ สองนาที กูจอเพชรอะ อืมมีเพชรให้กูไหม เพชร เพชร เพชรอยู่ไหน เพชรอยู่ไหน เพชรโอ้โหยังไม่เข้าตัวกูเลย เฮ้ยเข้าแล้วเข้าแล้วโอ้ยสองอัน ไปแล้วกู มีได้คราฟไหม เฮ้ยชิบหายกูไม่สู้ เดี๋ยวมึงไปพีพีในวงแน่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 ได้แน่แน่หนู ของว่าในนี้จะมีได้คราฟนะเดี๋ยวในตัวกูมีไม้วะ โอ้คราฟเชียร์ไม่ได้เลยชิบหายมาใหม่นะ เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ เฮ้ยในนั้นไอ้ยี่เหลือหนึ่งนาที ฉิบกายแล้ว พี่ครับไม่จอเป็นที่อะไรหยับไม่ค่อยได้ ขึ้นไป โอ้ยกูไม่ต้องการแล้วกล่องอ่ะ ที่ครับ กูอยากได้ที่ครับ พูดสุดๆพอเลย กล่องไม่เอา ไอ้เผื่อมีไม้ โอ้ยอะไรกูมาก็ไม่รู้เอ้ยมาติ๊ก จึ๊ก จึ๊ก เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเชี่ยใครมาชิบหาย เข้ามาด้วย มีการกดคลิปด้วยนะ เอาแล้วพีพีกันแล้ว เฮ้ยมีมึงกับกูสองคนแล้วเนี่ย เอาดิเอาดิ เอาดิ คิดติคอลอ่ะจ๊ะ ไอ้เหี้ย โอ้โหอะไรวะอะไรวะ โอ้ สำหรับวันนี้พอแค่นี้แหละชิบหายหัวร้อนว่ะไอ้สัตว์กูไปละ